สวัสดีครับ การแข่งขันกีฬาแห่งชาติวันนี้ครับ ฉลามเอส รวิพล สง่าวรวงศ์ครับ คว้าเหรียญทองที่ 6 จากการแข่งขันว่ายน้ำฟรีสไตล์ 100 เมตรชายนะครับ ขณะที่เหรียญรางวัลรวมครับ นักกีฬาจากเมืองหลวงยังนำนักกีฬาจากเจ้าภาพอยู่เยอะครับ การแข่งขันว่ายน้ำที่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยเป็นการแข่งขันวันที่ 5 นะครับ ว่ายน้ำฟรีสไตล์ 100 เมตรชาย เอส รวิพล สง่าวรวงศ์นักแสดงและนายแบบชื่อดังจากกรุงเทพมหานครเร่งสปีดแตะขอบสระเป็นคนแรกครับทำเวลา 51.72 วินาที สร้างสถิติกีฬาแห่งชาติขึ้นมาใหม่ในรอบ 10 ปีเลยนะครับ เป็นเหรียญทองที่ 6 ในการแข่งขันซีเกตเกมของตัวเองด้วย เหรียญเงินครับ ดุลยวัฒน์แก้วศรียงจากสุพรรณบุรี 52.05 วินาที เหรียญทองแดงครับ ณัฐพัฒน์นันตาเปงจากเชียงใหม่ 53.21 วินาทีครับ ส่วนการแข่งขันเซปักตะกร้อทีมชุดหญิงรอบรองชนะเลิศที่มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษนะครับ ชลบุรีในชุดสีน้ำเงินพบกับราชบุรี ปรากฏว่าทีมขอชลบุรีครับที่มีกมลลักษณ์ราชสมจิตเป็นแบ็คครับสุดารัตน์ทองโคตรเป็นตัวชง และมาริกาบุญทศดีกรีทีมชาติไทยเป็นตัวฟาด เฉือนเอาชนะทีมราชบุรีขอที่รวมดาวอดีตทีมชาตินำมาโดยวันวิสาจันแก่นแบ็คตัวเสริมนะครับแล้วก็นรีรัตน์ตาขันตัวชงระดับตำนาน2-1 เซต 21-16 18-21 และ 21-16 รวมทีมชุดหญิงชลบุรีครับเอาชนะราชบุรี 2-0 ทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับอยุธยาต่อไปครับ ด้านคาราเต้โดประเภทต่อสู้รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 84 กิโลกรัมชายธีรวัฒน์ผ่องใสกัปตันทีมชาติไทยในมุมน้ำเงินจากกรุงเทพมหานคร พบกับบอลทรงวุฒิบุญแทนอดีตทีมชาติไทยดีกรีเหรียญทองแดงเอเชียนเกม 2014 จากกระบี่ ปรากฏว่าการแข่งขันช่วงต้นสูสีก่อนที่ธีรวัฒน์จะอาศัยความสดที่มีมากกว่าเอาชนะไปได้ 5-2 คะแนนคว้าเหรียญทองไปครอง พร้อมกับประกาศเลิกแข่งขันกีฬาแห่งชาติในวัย 28 ปีเพื่อเปิดทางให้กับรุ่นน้อง สำหรับดาวเด่นวันนี้ครับเราไปพบกับจี้ธีรวัฒน์ผ่องใสนักกีฬาคาราเต้ทีมชาติไทยที่คว้าเหรียญทองส่งท้ายการแข่งขันกีฬาแห่งชาติของตัวเองกันครับ
ครับผมนายธีรวัฒน์ทองใสนะครับจี้ครับปัจจุบันเป็นนักกีฬาคาราเต้โดสังกัดจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ กีฬาคาราเต้เป็นกีฬาวัฒนธรรมครับรูปแบบการให้คะแนนรูปแบบการเล่นมัน สื่อถึง culture แล้วก็แสดงถึงความเคารพนอบน้อมครับถึงจะเป็นศิลปะการป้องกันตัวครับแต่ว่า วัฒนธรรม seniority หรือว่าวัฒนธรรมการเคารพมันค่อนข้างดีมากเลยครับผมชอบวัฒนธรรม ระบบครอบครัวของคาราเต้ครับ ครับสำหรับผลงานในระดับนานาชาตินะครับก็จะมีเหรียญเงินซีเกมครับ 2017 ที่ประเทศมาเลเซียครับอันดับ 4 การแข่งขันเอเชียนเกมปาเลมบัง 2018 ครับแล้วก็เป็นแชมป์อาเซียนชิงแชมป์อาเซียนครับ ครับสำหรับแผนในอนาคตในการเล่นคาราเต้ครับก็จะมีการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนครับที่จะบินไปทำการแข่งขันในวันที่ 21 มีนาคมนี้ครับแล้วก็จะไปทำการเก็บตัวครับที่ประเทศตุรกีวันที่ 4 เมษายนครับแล้วก็สุดท้ายครับเป้าหมายของปีนี้ก็คือซีเกมที่ประเทศเวียดนามครับในวันที่ 16 พฤษภาคมครับผม
สีสันวันนี้ครับเราไปดูลีลาของนักตะกร้อลอดห่วงทีมหญิงกติกาสากลจากจังหวัดอุดรธานีในเสื้อสีฟ้าแชมป์เก่านะครับที่สามารถป้องกันแชมป์ได้สำเร็จหลังจากเตะลูกพลาสติกครับลงห่วงได้อย่างแม่นยำลูกยากๆมาหมดครับโดยเฉพาะการดีดลูกหลังก่อนที่อุดรธานีครับจะเอาชนะเพชรบูรณ์750 ต่อ 640 คะแนนคว้าเหรียญทองไปครองครับ สรุปเหรียญทองล่าสุดครับทัพนักกีฬาจากกรุงเทพมหานครเริ่มโกยเหรียญทิ้งห่างเจ้าภาพศรีสะเกษไปไกลมากขึ้นแล้วครับ สำหรับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับยังมีการชิงชัยอีกหลายเหรียญที่น่าสนใจนะครับทั้งการแข่งขันว่ายน้ำเอ็กซ์ตรีมและก็การแข่งขันยิงปืนครับ